คิดแบบนี้ก็เยี่ยมเลย
คิดเป็นไหมคิดอย่างเงี้ย ว่าลูกๆก็ดีภรรยาก็ดีก็อยากให้อาจารย์ไปเร็วๆก็อยากให้อาจารย์อยู่นานๆ
ครับ อืม อ๋อ
คิดเป็นไหม
ครับ
<laughs> คิดเป็นไหมเนี่ย
ครับพี่ ครับท่านพี่ ผมคิดไปแล้วครับ โอ้โฮ น่วมเลยนะ ถึงจะเป็นคำพูดก็จริง แต่มันเป็นคำพูดที่ใส่นวมอะ
ไม่ใช่ผมพูดความจริงความจริงเป็นสิ่งที่ต้องบอกอาจารย์
ใช่ จะไม่หลอกให้ใครต้องหลงผิดอะ
ผมถามอาจารย์เนี่ยผมไม่รู้ว่าจริงไม่จริงผมก็ถามอย่างนี้ถ้าอาจารย์บอกว่าจริงก็จริงไม่จริงไม่จริงผมไม่รู้
จริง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  พี่พูดจริงมากเลย เนี่ยถือว่าเป็นผู้หยั่งรู้จริงๆนะน่ะ เป็นผู้หยั่งรู้โดยแท้
ถ้าผมมีคน เอาอกเอาใจอย่างอาจารย์ทุกวันนี้ ผมก็จะมีความสุขทั้งกายและใจ
ครับพี่
ทุกคน มีปัญหาในบ้านหมดทุกบ้านบ้านทุกบ้านมีปัญหาหมด เพียงแต่ปัญหานั้นแตกต่างกันไปเท่านั้นเอง
ครับพี่
แล้วปัญหาก็คือจะรับปัญหานั้นได้หรือเปล่า ทั้งที่คนอื่นเขามองดูไม่น่าจะมีปัญหา
ครับ
อย่างผมถ้าผมเป็นอาจารย์นะ
ครับ
ผมไม่มีปัญหาเลย ถึงเวลาไม่มีคนเอาอาหารให้ผมทานถึงเวลาก็มีคนพาผมไปเที่ยวถึงเวลาก็มีคนอยากไปไหนก็บอกเขาก็พาไป
ครับ วันก่อน เมียมา พูด ให้ฟัง บอกว่านี่เธอ อยากไปเที่ยวห้างไหมเล่า ลูกเขาบอกให้พาพ่อไปเที่ยวมาห้างมั่งก็ได้เนี่ยวันธรรมดา
อืม
เขาไม่ได้อยู่ไม่ได้หยุดงานเนี่ย
อืม
ก็อยู่กับพ่อกับแม่สองคน
อืม
แม่ก็พาพ่อไปเที่ยวสิว่างั้น พอมาถามผมอย่างนั้นผมไม่อยากไป
อืม อืม
<laughs> ทำไมไม่อยากไปพ่ออยู่ที่บ้านสบายกว่า ถ้าจะเดินในบ้านก็เดินได้ เมื่อยก็หยุด ง่วงก็นอน หิวก็กินได้เลย โดยมากจะมีกินได้เลยแต่ต้อง เดี๋ยวนี้ต้องฝึกให้ตรงเวลาแล้วก็กินให้น้อย อย่างไอศกรีม
เอาละอาจารย์ ผมพูดความจริงที่ผม ดูพฤติกรรมแล้วก็ชีวิตภายในครอบครัวอาจารย์แล้ว ถ้าพูดตามหลักแล้วเนี่ยอาจารย์ดีกว่าผมเยอะในแง่ของความสุข
ครับพี่ ขอบคุณครับ
จริงผมพูดในความจริง แต่ผมก็อยู่ได้เพราะผมพึ่งตัวเองได้
ครับ แล้วพี่ถึงทำได้
อาจารย์พึ่งตัวเองไม่ได้แต่อาจารย์มีลูก ที่ดีมากๆที่ทำให้อาจารย์ไม่ต้องกังวลเรื่องชีวิต
ครับ ครับ
ถ้ามาทุกวันนี้ผมก็จะควักเดือนวันละ1,000 บาท1,000 บาททุกวัน ไปซื้อกับข้าว อาจารย์ไม่ต้องควักเพราะอาจารย์ไม่มีแต่ไม่มีก็เหมือนมี
จะกินอะไรก็บอกเขาไป
ไม่มีก็เหมือนมีแต่ผมมีเหมือนไม่มีอาจารย์
ครับ
เหมือนกันไหม ผมมีก็เหมือนไม่มี
คนละอย่าง
มีจ่ายแต่ก็จ่ายก็ไม่พอ
ครับ
ก็ต้องหาอย่างอื่นมาเสริม ค่าน้ำไฟก็เดือนละ10,000 กว่าแล้ว
ใกล้เคียงกัน
ค่าอาหารก็
รู้สึกว่าจะใกล้เคียงกันกับที่บ้านหลังที่ผมอยู่นี่
แอร์ทั้งหมดที่บ้านเปิด4 ตัว
อ่า
3 ตัวอย่างน้อย4 ตัวใช่ กลางคืนนี่เปิด4 ตัว
กลางวันก็สี่ตัวกลางคืน กลางคืนก็ สามตัวสี่ตัวกลางคืนสามตัว
กลาง
กลางวัน
วันแค่2 ตัวกลางคืนนั้น4 ตัว
กลางวันสี่ตัวครับผม เพราะว่าลูก
ค่าน้ำฟืนไฟ ค่าน้ำฟืนไฟตอนนี้ก็ประมาณ ตีไว้สัก10,000ก็แล้วกัน
ครับ
ใช่ไหมนี่ยังไม่ล้มยังไม่ดูคนดูแลบ้านนะคนจ้างว่าซักเสื้อผ้า คนที่มันตัดหญ้าตัด ต้นไม้อีกอะไรอีกยังไม่นับพวกนั้นนี่ไง
ครับ
คือพูดไปก็ถามว่าเดือดร้อนไหม ไม่เดือดร้อนพออยู่ได้พออยู่ได้อาจารย์
ครับพี่
อยู่แบบประหยัดนะไม่ใช่อยู่แบบ จะกินเหล้ากินบาร์อย่างเงี้ยก็คงไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นผมพูดความจริงให้อาจารย์ฟังเนี่ย ผมไม่เดือดร้อนหรอก
ครับครับ
แต่ผม ก็ไม่ได้มีความสุข อย่างที่อาจารย์มีหรอก
ครับ
นี่พูดเป็นส่วนตัวนะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นอาจารย์เปลี่ยนวิธีคิดได้แล้ว
ครับขอบคุณครับ
โอเคนะอาจารย์2 ทุ่มแล้วอาจารย์จะได้นอนซะ
ครับ
ผมคงไม่กลับมาพูดเรื่องนี้แล้วนะ
ครับผม
ผมคงไม่ต้องมากลับพูดความจริงเรื่องนี้กับอาจารย์แล้วนะ
ครับครับ โอ้แค่นี้ก็เหลือรับประทานแล้ว แค่นี้ก็เหลือรับประทานแล้วเจ้านาย <laughs> คนสมัยก่อนนะโดยมากจะพูดแบบนี้นะ แค่นี้ก็เหลือรับประทานแล้วครับเจ้านาย
สาธุอาจารย์
ครับผม
คุณนายคุณนาย
คุณนายครับ